สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาเข้าคลิปปกติของทางช่องของทางสถานีกันนะจ๊ะมากันที่รักสามเศร้าเราสองสามคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในประเด็นของ เป็นมือที่สามก็ดี หรือว่ามีคนมาเป็นมือที่สามคุณก็ดี โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะคะ ว่าในสถานการณ์แบบนี้ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกร่อแหลมแบบนี้คุณจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์เพื่อเอาไปเป็นแนวคิดโอเคไหมขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับสมาชิก VIP ด้วยนะคะที่สมัครเป็นสมาชิกเรามาดูกันว่ารักสามเศร้าเรา2 3 4คนเนี้ยมันจะไปในทิศทางใดได้บ้างขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนค่ะ มากันที่ธาตุแรก ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะเรามาดูพลังงานหลักของคุณ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงส่องใครอยู่จ๊ะ มีการส่องมีความต้องการโอ้มีก้าวถ้วยขึ้นมาด้วย มีการส่องมีการเสิร์ฟมีการอยากรู้ว่า คนที่เราคบ มีใครแอบทำอะไรย่องย่องลับหลังคุณหรือเปล่า ฮะ เด่นพฤษภกันย์มังกรแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอาจารย์ขอดูพลังงาน ของคุณนิดนึงก่อน The Tower โอ้แม่เจ้า จบแล้วเหรอจบจากอะไรมา ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้อะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Page of Wands ค่ะ Page of Wands มีความสัมพันธ์หนึ่งของคุณเนี่ยที่อยู่นะตอนนี้มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากแต่การพัฒนานั้นมันเป็นการพัฒนาแบบ ไม่ปกติสุขสักเท่าไหร่มันเหมือนความรักที่อยู่ในความลับมากกว่านะจ๊ะตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะตัวคุณเองอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว ไพ่มันบ่งบอกแบบนั้นน่ะ <coughs> ไพ่ของความรักซ้อนคุณอาจจะมีความรู้สึกไปชอบใครไปรักใคร เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะมีพลังงานของคนที่ มีคนเข้าหาเยอะมีคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าหาด้วยหน้าที่การงานด้วยเสน่ห์ด้วยตำแหน่งด้วยคำพูดด้วยโอ้โห ไพ่ของคุณนี่เป็นไพ่แบบ คนที่แบบมีความพร้อมเขาเรียกว่ามีความพร้อมบางคนทำงานในองค์กรใหญ่ๆเป็นทหารตำรวจราชการได้ไพ่เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่บางคนนะจบถึงปริญญาโทเลยด้วยมีคำพูดที่ดีหน้าตาดีการศึกษาดีแต่งตัวก็ดีนะจ๊ะบางคนเป็นเจ้าของกิจการ เรียกว่า อารมณ์เป็นต่อรูปหล่อเป็นรองก็มีบางคนอาจจะดูไม่หล่อเลยแต่คำพูดคำจาหรือการกระทำหรือลุคที่มองคนมองคุณแบบดีมากลักษณะแบบนั้นไพ่ยังบ่งบอกถึง ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่มันปิดบังซ่อนเร้นหรือใครทำอะไรลับๆล่อๆอาจจะพูดไม่จริงพูดปดพูดไม่หมดปิดบังซ่อนเร้นอำพรางในส่วนของคนที่ไม่อยากให้ ได้รู้นะจ๊ะหรือในความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คนที่เข้ามาเขาอาจจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับตัวคุณก็ได้นะเป็นลักษณะของผลประโยชน์ร่วมกันเขามีผลประโยชน์คุณมีผลประโยชน์ในแง่ของการ support เงิน support ในเรื่องของ การงานอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะจ๊ะแต่ความรักความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วเหรอมันจบแล้วมันจบแบบกระทันหันเลยทำไมจบอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า มี คุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ดินเป็นธาตุที่นิ่งเก่ง นิ่งคิดไต่ตองไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะเป็นคนฉลาดด้วยเพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาเพราะอยากจะกอบโกยผลประโยชน์อยากให้คุณ support อยากให้คุณดูแลก็ได้แต่ตอนนี้มันมีเรื่องของ The Tower การจับได้ในความสัมพันธ์หรือการที่แบบเราไปรับรู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเรา เขาเข้ามาเพราะผลประโยชน์เขาเข้ามาเพราะการ support ของเราพอเราไม่ support เขาเขาก็ไม่อยู่ในจุดๆนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน หรือลักษณะที่เขาอาจจะออกไปเพราะคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆคุณไม่ค่อยคุณจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาใดๆก็ตามที่เข้ามาความรักความสัมพันธ์ใดๆคุณเป็นคนคิดเก่ง เป็นคนคิดเก่งเป็นคนฉลาด ทุกๆความสัมพันธ์เอาอยู่นะดินนะเอาอยู่นะจากที่มองในไพ่เนี่ย นะคะแต่มีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์ใด <laughs> ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งได้หลุดลอยออกไปแล้วมีการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณอาจจะเป็นคนตัดสินใจเดินออกมาก็ได้นะ เพราะว่าถ้าอยู่แล้วมันเกิดความยุ่งยากลำบากใจหรือถ้าเกิดคุณไปอยู่กับใครเขาแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าเราถูกทรยศเราถูกหักหลังเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิด คุณก็เลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไหม หรือบางทีไปจับได้ว่าเขามีเจ้าของหรือเขาจับได้ว่าคุณมีเจ้าของก็ได้นะคะลักษณะแบบนั้น อาจจะมองความสัมพันธ์ที่หลุดลอยออกไปแล้ว คุณมีคนใหม่ๆเข้ามานะ ตัวคุณเองมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือคุณอาจจะแอบไปชอบใครใหม่ๆอีกก็ตามใช่ใช่แต่คุณเป็นคนที่แบบ ภาพคุณภาพลักษณ์คุณดูดีมากๆเลยนะดูนิ่งดูสุขุมบางคนเป็น เป็นชอบสายมูไหว้พระทำบุญ บางคนชอบอยู่เงียบๆคนเดียวมีโลกส่วนตัวสูง อยากทำอะไรก็ทำตามแต่คือตรงไหนที่คุณอยู่แล้วคุณสบายใจ คุณอยู่แล้วคุณมีความสุขคุณก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ลักษณะแบบนั้นดูเงียบๆนิ่งๆแต่คิดเก่ง แล้วก็คนที่เข้ามาก็เข้ามาเยอะนะ ด้วยบางทีคุณก็อยู่เฉยๆนะก็มีคนเข้าหาเยอะมาก อารมณ์เนี้ย ด้วยเสน่ห์ค่ะเสน่ห์เซ็กที่ดึงดูด sex appeal ที่ดึงดูด คุณกำลังนิ่งๆอยู่หรือก็มีคนมาหยิบยื่นไมตรีหรือตัวคุณเองเริ่ม มีใจกับใครคนหนึ่งที่รู้สึก in love รู้สึกชอบและอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาดูเงียบๆมันดูเงียบๆดูเป็นการพัฒนาที่ช้าช้า ช้ามากคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างก็ได้จากจบจากเรื่องราวของคนเก่ามาเจอกับคนใหม่ เริ่มรู้สึกถึงการ อิ่มเอมความรู้สึกใหม่ๆกับใครสักคน น่าจะมีใครใหม่ๆมาเยียวยาตัวคุณเองแล้วล่ะนะคะ นี่คือพลังงานหลักของคุณนะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากอยู่เงียบๆเพื่อคิดเพื่อทบทวนหรือไต่ตองอะไรของคุณเองหรือว่าตัวคุณเองเป็นคนชอบที่จะอยู่เงียบๆไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบวุ่นวายอะไรที่เกิดความลำบากใจวุ่นวายใจอะไรเงี้ยคุณจะไม่อยากได้เลยโอเคไหมอ่ะไปดูเขาคนนั้นของคุณกันเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคนคนนั้น Jasmine เขารอให้คุณไปง้ออยู่น่ะนะเขารอให้คุณไปง้อเขาอยากพูดคุยเขาอยากเจรจาติดต่อสื่อสารกับคุณน่ะ ถ้าคุณรอถ้าคุณได้มีความรู้สึกที่ขัดแย้งกับใครสักคนน่ะ เขาอยากกลับมาค่ะเขาจะทักกลับมา เขาจะทักกลับมาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลยเขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ถามว่าเขาคิดยังไง เขาก็พยายามทำใจยอมรับคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนเช่นถ้าคุณเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกไม่เติมเต็มอย่างเงี้ยเขาก็พยายามทำใจรับ แต่ว่าก็ทำใจยากอยู่นะ ทำใจก็อดทนแล้วก็นิ่งอยู่ในที่ของเขา คือแต่ว่าก็รอไปง้อรอไปเคลียร์รอไปคุยรอการพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ รู้สึกแบบนั้นนะ เขาอยากไปต่อไหม เขาอยากไปต่อไหม อยากค่ะ อยากสิเขารักคุณนะ เขาบอกเขารักคุณอ่ะเขาอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ทั้งนั้นที่การไปต่อเนี่ยเขาก็รู้ว่าในการไปต่อเนี่ยมันอยู่มันก็ไม่ได้มีความสุข มันมองถึงการพัฒนาที่เขาค่อนข้างจะ in love กับคุณคลั่งรักกับคุณมากๆแล้วก็ in love มากๆออกในอาการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงรู้แหละแต่ก็รักไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงถอนตัวออกมาก็ไม่ได้ นะคะยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะเขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคนเก่าๆของคุณ คนเก่าๆที่เคยจบเคยพังเคยเลิกไปแล้วใช่ ถูก เขาจริงใจไหมเหรอ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของลักษณะของคนที่มีความรักซ้อนจริงใจไหมมันนึกถึงการที่พยายามใครบางคนพยายามตัดอกตัดใจแต่มันตัดไม่ขาดมันตัดไม่ขาดมันหายไปไม่ได้มันเป็นความทรงจำเป็นความทุกข์เป็นความ เหมือน รักมากที่ยากจะตัดใจนะทั้งที่รักนี้มันไม่ได้ดีรู้ว่าผิดที่ผิดทางผิดศีลธรรมแต่ก็เป็นการไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบแล้วก็ถึงจะไม่เป็นการไปไปกลับกลับกันจริงๆแต่มันเป็นการไปไปกลับกลับโดย จิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันไม่สามารถลืมกันได้ไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากวงโคจรนี้ได้เลย นะคะพยายามตัดแล้วตัดอีกตัดใจอ่ะ เขาจริงใจไหม ก็ มีความจริงใจค่ะระดับหนึ่ง ใช่ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ก็ได้นะคะ มี10เหรียญ9เหรียญคนนั้นคนนี้อาจจะเป็นแม่ไม้หรือพ่อไม้ก็ได้เป็นคนเก่งมีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางใครบางคนในที่นี้ไม่โสดค่ะ มีคุณหรือเขาก็ตามไพ่ของ10ดาบมาเจอของความรักที่มันถึงทางตันมันไปต่อยากจะอยู่ก็ไปจะอยู่ก็ยากจะไปต่อมันก็ยากเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆถามว่าเขาต้องการความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่ได้อยากได้ไม่ต้องการมันเป็นความทุกข์ไปแล้วมันไม่ใช่ความสุขแต่ความรักที่มันตัดกันไม่ได้แค่นั้นเอง อารมณ์ประมาณนั้น The Devil มันถูกพันธนาการกันไว้ ด้วยความรู้สึก หรือไพ่พันธนาการน่ะมันไม่ได้มองถึงความรักอย่างเดียวมันมองถึงความลุ่มหลงหลงในหน้าตาหลงในกิเลสหลงในเซ็กหลงอะไรกันก็ได้หลงคารมหลงเข้าไปอยู่ในวงโคจรที่ไม่อาจถอนตัวออกมาได้ซึ่งเป็นความหลงที่เจ็บปวดมันไม่ใช่ความสุขนะมันอยู่ในความทุกข์ อารมณ์ประมาณนี้ เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้คะ นิ่งทำอะไรไม่ได้แดดแฮงแมนใช่ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ใครบางคนในที่นี้เป็นคนขี้น้อยใจนะ ถามว่าทำอะไรต่อไหมเขาว่าเขาทำมาหมดแล้วนะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขามองคุณเป็นคนในครอบครัวหรือครอบครัวและเขาพยายามทำอะไรในความสัมพันธ์เพื่อคุณมาทุกอย่างแล้วล่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับกลายเป็น เหมือนถ้าเขาไม่คุยกับคุณคุณก็ไม่คุยกับเขามันนิ่งมันเหมือนต่างคนต่างนิ่งแล้วอะ ทั้งที่มีใครในที่เนี้ย พยายามทุ่มเทเป็นอย่างมากแต่อีกคนนึง กลับ ไม่ได้รู้สึกอะไร มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้มองถึงความรักนะอาจารย์มองในเนี้ยมีใครบางคนในที่เนี้ยไม่ได้รักจริงไม่ได้รักจริงแค่หวังอย่างอื่นแค่หวัง หนึ่งผลประโยชน์อะไรที่เป็นประโยชน์ผลประโยชน์ได้หนึ่งเงินสองงานสามเซ็กที่เป็นผลประโยชน์แต่มีคนหนึ่งในที่เนี้ย รักทุ่มกายทุ่มใจทุ่มเทเป็นอย่างมากเลยด้วย ทุ่มไปหมดทุกอย่างทุ่มทั้งตัว ค่อนข้างคลั่งรักทีเดียวถ้าไม่ทุ่มไม่เจ็บปวดขนาดนี้ แล้วไม่อยากจะทุ่มแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยใช่ ทั้งเสียใจทั้งทุกข์ทั้งทรมานทั้งเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มาก มันเจอมาเยอะแล้วน่ะ จนไม่ไหวแล้วแหละ อ่ะความสัมพันธ์นี้จบลงแล้วหรือยังคะ คุณสองคนเนี่ยความสัมพันธ์ที่คาราคาซังยืดเยื้อยาวนานเนี่ยมันจบลงแล้วหรือยัง มันจบสิ้นเชิงไหม บางคนจบแล้วไม่จบ move on แบบเป็นวงกลมอาจารย์เขาไปแล้วก็ไม่มีคนอื่นแล้วแต่กลับมาก็เอานะถามว่าเอาไหมเอานะ ยังบอกว่าบางคนก็บอกว่าเขาไปจีบคนอื่นแล้วเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วแต่บางคนก็ยังเกิดการวนเวียนเขากลับมาก็เอารู้ว่าเขาคุยกับคนอื่นรู้ว่าเขามีคนอื่นก็คุยก็เอาอารมณ์นี้ มันจบสิ้นเชิงแล้วหรือยัง คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ค่ะสิงห์ มังกรกุม เมษ กัน ดินพฤษภกันมังกร มันจบแล้วสิ้นเชิงหรือยังยังค่ะไม่จบหรอกหนึ่งความรู้สึกที่ไม่จบหมายถึงการความรู้สึกที่ว่า บางคนน่ะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนิ่งกันนิ่งใส่กันก็จริงแต่ไม่จบหมายถึงความรู้สึกที่มันไม่ได้จบมันไม่ได้จางไปจากใจความทุกข์ความรักความผูกพันมันไม่ได้จางหายไปจากใจเลยของคนทั้งคู่ด้วยมั้งยังลืมกันไม่ลงแม้แต่อีกคนนึงจะเดินไปข้างหน้าเริ่มต้นวันใหม่ๆแล้วพยายามดูแลตัวเองพยายามรักษาแผลกายแผลใจของตัวเองและพยายามอดทนเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆแต่ จบไหมความรู้สึกมันไม่ได้จบเลยค่ะเลิกลาแต่ก็ไม่ได้เลิกรักมันยังรักอยู่ตรงนี้ ความรักยังอยู่ตรงนี้มากด้วย ยิ่งรักมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นความทุกข์มากเท่านั้นกับใครคนนี้ จบไหมไม่จบความรู้สึกมันไม่จบ บางคนแค่ห่างกันบางคนออกอาการของการห่างเหินกันไปไม่พูดไม่คุยเย็นชาเพิกเฉยต่อกันและกันละเลยต่อกันและกันในเรื่องของความรู้สึกแต่ใจไม่ได้เคยลบเลือนออกไปได้เลย อารมณ์นี้ มันไม่จบใจมันไม่จบค่ะ ถึงจะพยายามไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆความรักยังคงถือไว้ในมือ ความรักความต้องการ ความรู้สึกที่รอคอยก็ยังอยู่ตรงนี้ อีกคนหนึ่งไปแบบ ไม่มีใครสักคนในที่นี้ไปแบบไม่ได้มีความผูกพันแต่อีกคนหนึ่งคลั่งรักที่มีความผูกพันหนักมาก อารมณ์นี้น่าจะ อ่ะและ คุณ เขาจะทำยังไงไหมกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะทำยังไงไหม สิ่งที่ทำได้ก็คงกลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะตัดใจให้ได้ค่ะ แล้วคิดเยอะ ต่อให้หวงแหนไว้มากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็แย่ลงเขาจะทำอะไรไหม บางคนเดินไปข้างหน้า บางคนเดินไปข้างหน้าแต่การเดินไปนั้นยังรออะไรดีรอโอกาสรอการกลับมารอการให้ อภัย ให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่ง แต่การเดินไปเริ่มใหม่กับชีวิตการตัดสินใจให้ได้ ในความเป็นจริงมันตัดสินใจได้แล้วเดินไปได้แล้วแต่ในหัวใจนั้น ยังคงเฝ้ารอ take action ไหม ไม่ take ก็ค่ะปล่อย ปล่อยปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถี มีใครคนหนึ่งเดินจากไปแต่ใครคนหนึ่งยังทุกข์ใจอยู่ตรงนี้อยู่เลยโอเคไหม ไพ่เป็น vice versa ได้อะ บทสรุปในความสัมพันธ์นี้ มันจะลงเอยเช่นไร ความสัมพันธ์นี้มันจะลงเอยเช่นไรคะ ห่างค่ะรักกันแต่ห่างกันออกไปแล้ว รักกันแต่ไปเริ่มต้นใช่ ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ละสิ่งที่ทำได้ในความสัมพันธ์นี้คือก็แอบส่องกันเงียบๆห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็คงไม่ได้เกิดการพัฒนาและใจมันยังคงผูกพันต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณเขาก็ไปอยู่ในพื้นที่ของเขาความสัมพันธ์ที่ตอนนี้น่ะความสัมพันธ์ที่ มองความสัมพันธ์ที่เป็นรูปธรรมไม่เห็นแต่มองของจิตใจที่ ยังไม่เคยลืมกันเลยนะทุกข์อยู่ตรงนี้ บทสรุปก็คือการเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตของตัวเอง ความรักที่มีอยู่ก็พยายามฝังไว้ รู้ว่ารักเริ่มต้นใหม่ลำบาก แต่ก็ยังอยากที่จะเดินไป เพราะการอยู่ตรงนี้มันทุกข์มากกว่าสุขนะจ๊ะ ดินพฤษภกันมังกร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ